มันเบียดเบียนตัวเองหรือเปล่า มันทำให้เราสบายใจไหม หรือว่ามันคิดไปแล้วเนี่ยมันเกิดประโยชน์หรือเปล่าค่ะ ถ้าอะไรที่มันคิดแล้วมันไม่เกิดประโยชน์ มันเป็นโทษภัย เบียดเบียนทั้งตนเองและผู้อื่น ก็อย่าไปคิดอย่าไปทำค่ะ แต่ถ้าเกิดอะไรที่มันแบบว่าเป็นสิ่งที่ดี คิดแล้วมันเกิดประโยชน์ใจสบาย ทำให้ตัวเองมีความสุข ทำให้คนอื่นมีความสุข มองโลกในแง่ดี มองเห็นความดีของผู้อื่นเนี่ย ก็คิดต่อไปได้ค่ะ แล้วก็ทำสิ่งดีๆเหล่านั้นให้เกิดขึ้นมาเป็นรูปธรรมเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดบางอย่างเนี่ยมันแบบว่ามันอาจจะยากเกินไป เราก็ต้องปล่อยวางเนาะ บางอย่างเราแก้ไขไม่ได้ เราก็ต้องเข้าใจยอมรับ แล้วก็นิ่งเฉยบ้าง เพราะว่าการไปฝืนบางอย่างเนี่ย มันก็ทำให้เรา อาจจะ ทำให้คนไม่ชอบใจหรือไม่พอใจก็ได้ เราก็ต้องแบบดูจังหวะดูกาลเทศะด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็นั่นแหละค่ะ ก็ต้องแบบ ปรับตัวของเราให้เข้ากับสถานการณ์เนาะ บางทีการที่เราเป็นคนที่ดีแล้วเนี่ย บางทีโลกอาจจะไม่เข้าใจก็ได้ หรือว่าคนที่ได้รับการยอมรับว่าดีแล้วก็อาจจะแบบไม่ได้ดีพร้อมทั้งหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าคิดว่าตัวเองไม่ดี แล้วก็อย่าคิดว่าตัวเองดีจนเกินไป แต่ให้คิดว่าเราจะดีกว่าวันพรุ่งนี้ดีกว่า ให้เปรียบเทียบกับเมื่อวานเนาะ ให้เราดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ เราจะได้มีความสุขกับชีวิต แล้วก็ไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใคร แต่ว่าให้เรามีความยินดีกับผู้อื่นด้วย เวลาที่ ผู้อื่นเขาได้ดีอะค่ะ อย่าไปอิจฉาเขา ให้ชื่นชมเขาในความดี แล้วก็ยกย่องในคุณธรรมความดีของเขา แล้วก็น้อมนำเอาคุณธรรมเนี่ยมาเป็น นิสัย เป็นคุณธรรมที่ดีของเราบ้างนะคะ ว่าเฮ้ยเขาดีอย่างนั้น เขาเลยได้รับความชื่นชม เขาทำแบบนี้แล้วมันดีอย่างเงี้ย เราก็ยินดีกับเขา ชื่นชมเขา แล้วก็เอาสิ่งดีๆเหล่านั้นมาปฏิบัติค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเราเห็นอะไรที่มันเป็นแบบโทษภัยหรือมันไม่ดีเนี่ย เราก็อย่าไปทำ แล้วก็หรือว่าทำไปแล้วก็เลิกทำแค่นั้นเองค่ะ อย่าไปทำร้ายตัวเอง หรือว่าอย่าไปโทษตัวเองว่าเฮ้ยเรานี่แย่จังเลย แค่ให้อภัยตัวเองให้เป็น แล้วก็แค่ปรับปรุงแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าเรายังมีลมหายใจ ยังมีเวลาอยู่ เรายังแก้ไขได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหมดลมหายใจ นั่นแหละค่ะ คือเราหมดเวลาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจึงยังต้องดูแลตัวเองให้ดี แล้วก็ยังต้องใช้เวลาในชีวิตให้คุ้มค่าที่สุดค่ะ อย่าปล่อยผ่านเวลาผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์นะ ให้รู้สึกว่าแค่มีลมหายใจเนี่ยแสดงว่าเราโชคดีแล้ว ยังมีโอกาสที่จะแบบเปลี่ยนแปลงตัวเองในทางที่ดีขึ้น ยังมีโอกาสเจอคนดีๆ เจอเรื่องราวดีๆค่ะ อีกเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย แค่มีลมหายใจละ เราก็มีความสุข แล้วก็รู้สึกว่าเราโชคดีที่สุดในโลกแล้วค่ะ โชคดีกว่าคนที่ตายไป เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาหรือว่าเมื่อวานอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าทุกวันมีคนตายตลอดเวลาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราถือว่าเป็นคนที่โชคดีอะค่ะ เพราะเรายังไม่ตายนะ <laughs>